สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่ในเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle นะครับ ก็ในคลิปนี้ผมจะมาลง Super Battle Road ด่าน Turtle School เนาะเป็นด่านที่ 75 นะ ผมว่ามันน่าจะตีแรงพอตัวนะ เพราะว่ามัน Turtle School นี่โกคูแทบทุกตัวในเกมติดอยู่แล้วแหละ เฮ้ย โกคูตัวนั้นอีก เอาล่ะ เดี๋ยวผมดู LR ก่อนนะ นี่ ถ้าใส่ผู้เฒ่าเต่าก็จะได้เกิดใหม่ไปด้วยนะ อันนี้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเอาใครเป็นตัวหัวทีมดีนะในตัวนี้น่าจะดีอยู่ โกคูแฟมิลี่180นะครับ แล้วก็ใช้อีกตัวหนึ่งเป็นโกคูตัวนี้แล้วกันนะ เฮ้ย เอาตัวนี้ออกแล้วเปลี่ยนเป็นตัวที่สตันได้น่าจะดีกว่านะศัตรูนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสีอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเผ่าอะไรบ้างด้วยนะแบบมันอาจจะเป็น Movie Boss หรือไม่ก็เป็นเพียวไซย่าบ้างก็ได้หรืออาจจะไม่มีพวกนั้นเลยดังนั้นผมไม่อยากเอาโกคูก็อตนี้ไปเท่าไหร่แฮะถ้าเกิดว่าเจอแบบที่ไม่ใช่สี เอ้ยถ้าเกิดว่าไม่ใช่ธาตุพวกนั้นและหรือเผ่าอะไรพวกนั้นแล้วนี่ผมลำบากแน่เลยนะครับ ผมจะเอาสีเหลืองไปดีไหมนะเนี่ยโกคูเหลืองตัวนี้แต่มันบางอ่ะมันจะไม่น่าใช้ตรงที่มันบางเนี่ยแหละนะ โกคูนี้ละกันก็ตีแรงอยู่ ตีติดตันได้ไหม ไม่ได้ ตีแรงอย่างเดียว ลดพลังตีเฉยๆตัวนี้สวนไม้ตายได้นะไอไซยาสีเนี่ย นี่ซีลไม้ตายได้ก็น่าเล่นอยู่นะ นี่ แต่ผมสงสัยนะว่าตัวนี้มันติด Earth Based Fighter อะไรนี่สินะ เรียกอะไรอ่ะ มันต้องเรียกว่าอะไรวะ อ่ะ เอาเป็นว่าใส่ไว้แบบนี้ก็น่าจะได้อยู่นะครับ Battle of Fate กับ World Tournament แบบนี้น่าจะได้อยู่ใช่ไหม โกคูทุกตัวมันน่าจะติดไออันนี้หมดนะเนี่ย Earth Beast Fighter อะไรเนี่ย ผมอ่านถูกวะเนี่ย เฮ้ย มันก็ขยันเพิ่มมานะ แล้วเกมนี้มันไม่มีตัวช่วยอ่านด้วยใช่ไหมเนี่ย ผมจะเอาสีม่วงไปสักตัวหนึ่งก็ไม่น่าจะแย่อะไรนะ ไอ้นี่อ่ะ โกคูมีโอกาสสวนอยู่นะ ไอ้พวกโกคู ไอ้พวกตัวไซย่าสี่ส่วนใหญ่มันสามารถสวนได้นะ มีแค่7ปีที่ก่อนแปลงร่างเป็นโกจิต้า มันจะสวนไม้ตายไม่ได้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่จากที่ดูนี่สีม่วงตัวไหนมันจะพึ่งพาได้บ้างอะตัวเนี้ยไม่โกคูไอก็ตัวนี้แล้วมั้ง แต่ผมว่าแค่นี้น่าจะเก่งพอแล้วนะ support memory ก็เป็นอันเดิมนะ support item นี่ เอากันไม้ตายไปก็ได้นะ ผมแค่ลืมกด item ทีนี่แพ้เลยนะ แล้ว support memory ก็ไม่ได้ทำงานเลย อ่ะ มา นี่ตีสีเขียวไป แล้วก็ ไอ้หมอนี่ตี สีเหลือง เอาเถอะ เดี๋ยวผมกดลด damage สักหน่อยก่อน turn นี้นี่ลด damage ไหวอยู่แล้วนะครับ ไอ้ตัวนั้นนี่มันตีได้แค่ทีเดียวตลอดเลยหรือไงเนี่ย LR 8 ปีแท้ๆเฮ้ยมันแบบ stack จาก passive skill ด้วยนะ passive skill ยิ่งตีหรือไงเนี่ย passive ยิงไม้ตายหรือยิ่งตีเนี่ยแหละนะ ผมไม่แน่ใจ นี่มันจะ seal ซ้อนกันเลย อ่ะยังไงก็จัดการล่วงได้เลยนะมันเป็นตัวที่มีประโยชน์อยู่นะ เพราะมันเปลี่ยนลูกแก้วได้ด้วยแถม seal ไม้ตายได้ด้วยค่อนข้างดีมาก แต่ความสามารถลด damage มันไม่ทำงานนะยังทำให้ผมเซ็งอยู่ จะไหวใช่ไหมเนี่ย ไปตีสีเขียวกันดีกว่า มาเอ๊ะเดี๋ยวเลือดผมเกือบเต็มอยู่เลยเหรอ อ้าว นี่ไงไม่จะเต็มแล้ว ไอ้ลด damage 35% ยังทำงานอยู่ผมก็เลยไม่จำเป็นต้องกด item อะไรใน turn นี้นะ ยังไงก็รอด โกคู MUI ตีอยู่ชิวๆนะครับ <laughs> ชิวๆเข้า2 ล้าน ไอ้โกคูไซย่า4มันตีเข้าทั้ง4 หรือ 5 ล้านเลยนะ ไม้ตายมัน เป็นเพราะไม้ตายใหญ่หรือไง เมื่อกี้เข้าไปตั้ง3 ล้าน แรงขึ้นกว่าเดิมตั้ง900,000เฉยเลย เฮ้ยเบิ้ลแบบนี้ ต้องล้มมันให้ได้แล้ว ยังเหลืออีกตัว เอ้า นึกว่าจะล้มมันได้แล้วเชียร์ และโกคู2ตัวนี้เป็นอะไรกันเนี่ย ชอบ ออกมาพร้อมกันจังเลย เฮ้ยนี่อยู่แยก turn กันดีๆ มีทีโอ3 เมตร จบเลย ถ้าจะรับ damage ก็คงจะต้องทำแบบนี้แหละนะ อ่ะ GG ไปเลย ฉีดยาใส่มัน จัดการสีไหนก่อนดีวะ สีเขียวน่าจะให้โกคูฟ้าจัดการได้ดังนั้น จัดการอีก2สีนี่ไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่ ให้ตัวเพื่อนจัดการแล้ว LR ขี้โกงตีแรงมาก ด่านสั้นก็ดีด่านยาวก็เวอร์เกิน บอกกันเป็นตัว8ปีที่ขี้โกงจริงๆ สมแล้วที่ด่านมัน ขี้โกงไม่แพ้กัน ด่านความยากต่างๆนี่แบบเพิ่มเข้ามาทีนี่ขี้โกงไม่แพ้ตัวมาเลยจริงๆ Perfect Instinct ล้มสีแดงไปได้แต่ว่าสีฟ้ายังอยู่ ผมควรจะให้โกคูลิงนี่ไปตีสีฟ้าจริงๆสินะ ลดป้องกัน ไม้ตายธรรมดาเพิ่มพลังป้องกันของโกคู LR ตัวนี้ อะไรไม้ตายใส่เหรอ เออ ส่วนไม้ตายมันไป สักหมัด เกือบร่วง จบในเทิร์นนี้แล้วแหละ ปิดฉากเลยโกคู ยิงไอ้สีเขียวนั่นไปให้ร่วงซะ ผมว่ามันรับไม้ตายได้อยู่แล้วนะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร รีบจบไป ติดขี้ร่วง ก็อดบาย เป็นการปิดฉากให้หมด นะ เรียบร้อยไป คิวเลย นะ ตัวสุดท้ายว่าเท่าเกียน ไอ้โกคูตัวนี้นี่มันทน damage ดีแค่ไหนเนี่ย มาตีตัวนี้ก่อน แล้วก็ให้สีฟ้าตีสีม่วงให้หมดนะ อ้าว นี่สีเขียวนี่ มันลิงดีไหมเนี่ย ดีเท่ากันเหรอ แล้วก็ หรือว่าผมควรให้โกคูตัวนี้ไปรับเนี่ย มันเป็นตัวที่แบบ ชอบต้องการปะทะถึงจะได้ใช้ความสามารถแฮะ แล้วก็โกคูในทีมนี้นี่หลายตัวอยู่นะเนี่ย เข้าปะทะถึงจะความสามารถทำงาน กดลด damage ไปเพื่อน แต่เหมือนจะไม่จำเป็นเลยให้ตัวนี้มันรับ damage ซะแบบโอ้โหโคตรสบาย สบายเกินไปแล้ว ชิลมาก จริงๆให้ตัวนี้ยืนแทงได้แต่แรกๆนี่คือขี้โกงพอๆกันเลยนะไอ้โกคูชื่อธรรมดาเนี่ยใส่มันสัก3ตัวใส่ตัวนี้แล้วก็ไอ้ตัว LR ที่ผมยืมเพื่อนมานั่นนะแล้วก็ยืมตัวเพื่อนมาอีกเรียบร้อย แทง3ตัวแบบชิวๆไม่ต้องลด damage มันก็โดนแค่ไม่ถึงแสนด้วยนะเมื่อกี้มันเข้ามา 20,000 อ่ะ โอ้โหเกินไปหน่อย เนี่ยนะความขี้โกงของแบบไอ้พวกตัวยุคสมัยนี้ Perfect Instinct ต่อยไป ไม่น็อกหรอ Super Meteor แอสหรอหรือ Smash ชื่อท่านี่ Meteor เยอะจังเลย อ่ะยิงเจ้าสื่อไป แล้วที่เหลือก็ผู้เฒ่าเกรียน ผู้เฒ่าเกรียนโดนซีลไม้ตายไปก่อนแล้วก็ไอ้นี่ยิงไม้ตายใหญ่ไปได้นะในที่สุดก็ได้ใช้ไม้ตายใหญ่มันสักที ไอ้โกคูบ้านี่มันยิงทีเดียวดับอยู่แล้ว Meteor Smash อ้าวไม่ติดคีย์แล้วยิงทีเดียวไม่ดับหรอ ที่ผ่านมาเห็นยิงทีเดียวดับหมด อ้าวติดคีย์ไม่ดับโอ้ผิดแผนแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการตัวผู้เฒ่าเกียนได้ใน turn นี้ไปแล้วนะซีลไม้ตายไว้ ไม่แน่ใจว่าผมจำเป็นจะต้องกดลด damage นะ เรียบร้อย Disable Attack 1ที ด้วยไม้ตายใหญ่ ต้องแบบตีแบบ24คีนะมันถึงจะ Disable Attack ก็คือทำให้ศัตรูไม่สามารถตีได้1ครั้ง ถ้าครั้งนั้นมันไม้ตายก็โคตรดีแต่ถ้าไม่ใช่ก็ดีอยู่ เอานี่ไปแล้วกันไม้ตายใหญ่ไปเลย แล้วคงไม่ได้ใช้หรอก ไอ้โกคู TUR Worldwide ที่โกงนี่ก็น่าจะตีดับแล้ว โกงกว่าตัว LR อีก นับ damage ได้ขี้โกงมากเลย นี่ เรียบร้อยจบแล้ว ไม่ยากเท่าไหร่เลยทีนี้ เคลียร์ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการลงด่านนี้นะก็เป็นด่านที่แบบ ถ้ามีโกคูชื่อธรรมดา3ตัวนั้นเอ้ย2ตัวนั้นก็ น่าจะผ่านง่ายขึ้นเยอะนะโกคูก็อตนี่ผมว่าเอามาก็ดีนะถึงแม้ว่ามันจะ ไม่สามารถใช้ความสามารถลด damage ได้แต่ผมว่ามันสามารถเปลี่ยนลูกแก้วได้และซีลไม้ตายได้ก็ถือว่าไม่เลวนะจะใส่โกคู GT อีก3ตัวมาก็ได้นะโกคู GT เหลืองเขียวฟ้าอะไรนั่นนะครับ ก็ในคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ